ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญย้ำว่าการพิจารณารับข้อเสนอของครม.ต้องไม่ทำให้สูญเสียหลักการเดิมของร่างรัฐธรรมนูญนะครับขณะที่กรรมการการเลือกตั้งยืนยันหลักเกณฑ์การทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญสามารถจะรณรงค์รับหรือไม่รับได้ครับ กกต.เทียบเคียงสถานการณ์การรณรงค์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กับการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งหลักการจะยึดการกระทำที่เจตนาบริสุทธิ์ไม่เป็นเครื่องมือของฝ่ายการเมืองไม่นำไปสู่การเสียเปรียบหรือเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มการเมืองต้องไม่ใช้ถ้อยคำเท็จสร้างความแตกแยกและห้ามใส่ร้ายให้เกิดความเสียหาย ดังนั้นกรรมการการเลือกตั้งจึงสรุปและเห็นพ้องกับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีว่าการรณรงค์คว่ำหรือหมายถึงไม่รับร่างรัฐธรรมนูญสามารถทำได้แต่ไม่สามารถรณรงค์การทำคว่ำการทำประชามติได้เพราะจะอยู่ในข่ายขัดขวางการเลือกตั้งเช่นกัน และด้วยเหตุผลนี้จึงไม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องตรากฎหมายใหม่เพื่อจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนหรือเพิ่มโทษให้สูงขึ้น
คือให้คิดเปรียบเทียบเหมือนกับการเลือกตั้งสสเนี่ย คือคุณก็สามารถบอกได้ว่าผู้สมัครฝ่ายตรงข้ามคุณเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับทำงานสำเร็จไม่สำเร็จยังไงได้บ้าง แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเป็นการใส่ร้ายป้ายสี เป็นการให้ข้อมูลที่เป็นเท็จ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของการที่สามารถร้องเรียนและนำไปสู่การที่จะให้ใบเหลืองใบแดงได้แบบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงตรงนี้เนี่ยอยากให้ประชาชนคลายใจนะครับว่าไม่ได้มีกฎหมายใหม่อะไรที่ทำที่จะเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนใดๆทั้งสิ้น ทุกคนยังสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรีนะครับเพียงแต่ว่าต้องมีขอบเขตเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็ไม่ใช่ถ้อยคำซึ่งนำสู่ความแตกแยก หรือนำสู่ความก้าวร้าวรุนแรงต่างๆ
ส่วนความคืบหน้าในการพิจารณาข้อเสนอของครม.ประธานกรธ.ยืนยันว่าการพิจารณารับข้อเสนอของครม.ต้องไม่ทำให้สูญเสียหลักการเดิมของร่างรัฐธรรมนูญ พร้อมชี้แจงว่าข้อเสนอข้อที่ สิบหก ไม่ใช่การบัญญัติถึงกลไกพิเศษหรือการเขียนให้รัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้สองช่วงคือแบบชั่วคราวและแบบถาวรแต่หมายถึงการเขียนในบทเฉพาะกาลเพื่อให้มีผลบังคับใช้ในช่วงเวลาหนึ่ง
ความหมายในข้อสิบหกก็อย่างที่อย่างที่บอกนี่แหละมันมีเพียงเท่านั้น ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งมากไปกว่านั้นแต่ว่าถ้าไปใช้คำว่าสองขยักมันก็เลย คือท่านบอกว่าอะไรที่มัน มันใช้ใช้ชั่วคราวเนี่ยก็อย่าไปทำให้หลักใหญ่มันเสีย ก็เอาเขียนไว้ในบทเฉพาะกาล ซึ่งเราก็เขียนเขียนไว้แล้ว ในบทเฉพาะกาลเราก็เขียนเขียนไว้แล้วทีนี้ก็ ถ้าเผื่อมันมีอะไรที่ใครเขาเสนอมาแล้วมันจะทำให้ เราคิดว่ามันควรจะทำแต่ว่ามันจะทำให้หลักข้างในเราเสียเนี่ย เราก็อาจจะไปเขียนเพิ่มเติมเป็นบทเฉพาะกาลได้ เท่านั้นเอง
ประธานกรธยังหยิบยกกรณีการปฏิรูปมาชี้ให้เห็นว่าเจตนาคือต้องการให้เกิดขึ้นและแล้วเสร็จภายใน ห้า ปี และหากไม่เป็นไปตามการบังคับก็อาจต้องมีบทกำหนดโทษ ซึ่งจากนี้ต้องพิจารณาปรับแก้ร่างรัฐธรรมนูญต่อไป ขณะนี้หมวดแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐจะเสร็จแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่จะยึดพิจารณาความเห็นจากภาคประชาชน และส่วนหนึ่งของการบรรยายชี้แจงร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ประธานกรธยอมรับว่าเตรียมปรับแก้เนื้อหาให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปเป็นผู้ช่วยในอำเภอเพื่อไม่ให้กระทบกับโครงสร้างของท้องถิ่น แต่ช่วงหนึ่งก็ระบุว่าเป็นเคราะห์ร้ายที่เข้ามาออกแบบกติกาในช่วงที่เกิดความเห็นต่าง จึงยากที่จะทำให้เกิดการยอมรับ แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ